สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Furnitmall Channel นะครับ วันนี้มาแปลก วันนี้มากับเตียงสูง ห้า ฟุตนะครับ เป็นเตียงทาทามินะครับ ซึ่งก็จะเป็นเตียงทาทามิแบบสูง คำว่าสูงก็คือตัวนี้นะครับจะสูง หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของเยอะมาก ฮิตที่สุดสำหรับสาวๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่เก็บของเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ ผมสามารถไปอยู่ข้างในได้เลยลองเข้ามาดูนี่ ก็คือพื้นที่เยอะมากๆนะครับ เวลาเราต้องการที่จะเก็บของ สมมุติว่าที่ไม่พอที่ไม่พอแล้วแน่ๆนะครับ ก็ใช้สำหรับเตียงตัวนี้นะครับ อ่า โดยที่จะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ถึงสามช่อง แล้วด้านข้างล่ะ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เปิดเป็นช่องเก็บของอีกนะครับ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่เหมือนกัน ข้อดีของช่องข้างนี่ก็คือเราไม่ต้องเอาที่นอนออกเนาะ เราสามารถเปิดซ้ายเปิดขวาอย่างนี้ได้เลยนะครับ มีพื้นที่เก็บของเปิด access ได้ง่าย อ่า แล้วถ้าปกติเวลาเตียงสูงเนี่ยนะครับจะขึ้นลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันสูงมากกว่าจะขึ้นนอนนะครับ ก็จะมีเป็นนี่ครับ กล่องบันไดกล่องเก็บของ ติดพื้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นบันไดใช้ในการขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเก็บของในกล่องบันไดตรงนี้ได้อีกนะครับ เวลาขึ้นไปนอนก็วางที่นอนข้างบนเนาะ แล้วเราก็ปีนแล้วก็เหยียบขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เป็นโมเดลสำหรับ คนที่ห้อง มีของเยอะมากๆจนไม่ไหวแล้วนะครับ ก็จะเป็นโมเดลนี้นะครับ เอาไว้ถ้าคลิปต่อไปจะมีรีวิวตัวไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเนาะ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย